สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนำมาชม ลูกสาวฮิวโก้ HP 006 นะครับ ได้อะไรบ้างนะครับ นี่ก็ อายุ 3 เดือนนะครับ อายุ 3 เดือน ก็ตัวนี้ก็จะถอดสีเป็น โบ๊ทนะครับ เป็นวัวโบ๊ทเป็นวัวเทาโบ๊ทนะครับ ดู ครับนี่ คู่กับแม่ก่อน นี่ครับ เกิดจากแม่ ที่มีโครงสร้างแบบ สูงประมาณ100น่าจะ140นะครับ สิ่งที่ได้ก็คือ นี่ เนื้อท้ายนะครับลองดูเนื้อท้ายนะครับ เนื้อท้ายแล้วก็ตำแหน่งหางนะครับ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ดูเนื้อท้ายของแม่นะครับ เนื้อท้ายไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับลองดูฝั่งนี้นะครับ นี่ ดู เนื้อท้ายของแม่ ดูเนื้อท้าย ของลูกนี่ ก็ท่านใดที่อยากจะได้เนื้อท้ายนะครับ เนื้อท้ายเอาไปปรับเนื้อท้ายนี่ แล้วก็ นี่ ดูเอาครับ ถอย ยืนคู่กับแม่ก่อน นี่ครับ ก็ดูแข้งขาก็ดีนะครับ แข้งขาก็ดี มีลำตึกที่มีลำ ตัวที่ลึกดีนะครับตัวนี้ก็เป็นเท้าโบ๊ทนะครับนี่ ก็ลูกยังไม่ได้ทำข่าวเท่าไหร่นะครับ นี่ ก็รู้สึกว่า น้ำเชื้อนี่ราคาเกษตรกรมากเลยนะครับ การผสมน่าจะไม่เกิน 1,000 นะครับ ไม่น่าจะเกิน 1,000 บาทนะครับ เพราะว่า ก็น่าใช้นะครับ เพราะว่าพันธุกรรมเขาดีนะครับ พันธุกรรมดีเพราะว่า ฮิวโก้นี่ก็เป็นลูกของ แคปชั่นเล็กเรสนะครับ834นะครับ เป็นสไตล์วัวที่มีความลึกแล้วก็กล้ามเนื้อท้ายที่ดีนะครับ เป็นวัวสไตล์นี้ที่ การผสมก็ไม่น่าจะแพงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นลูกแรกของเขานี่ดูการยืน นี่ ก็พัฒนาการก็มาดีนะครับ หน้าสวยด้วยครับ แข้งขาก็ดี นะครับ ดูเนื้อท้าย ตัวนี้ถ้าใครสนใจนะครับ สนใจ ผมเปิดแบ่งอยู่ที่ 45,000 บาทนะครับ ได้ ตัวลูกไปพัฒนาครับ ส่วนแม่ก็มีตำหนิก็ ขาทกแล้วครับ น่าจะเริ่มเป็นสัดแล้วแหละ อีกไม่นานก็น่าจะใส่แยกเพศไว้นะครับ ถ้าขายไม่ได้ นะครับ แม่ก็ขาทกนะครับ ขาทกด้านขวา นะครับ ผมก็บอกเรียนตรงตรงนั้นไม่มีปัญหาอะไรเลย นะครับนี่ นี่ เป็นลูกแรกนะครับ เป็นลูกแรก ยืนสวยก่อน เร็ว นี่ ก็ยืนให้ดูครับลูกกับแม่แตกต่างกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ